คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ที่ประชุมร่วมของรัฐสภาได้มีมติรับร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าหก และเพิ่มหมวด สิบห้าทับหนึ่ง นะคะว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขณะที่ทางด้านนายบวรศักดิ์อุวรรณโณชี้แจงถึงกรอบเวลาในการเลือกตั้งและทำประชามติโดยยึดตามรัฐธรรมนูญและบันทึกข้อตกลงทางการเมือง การประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ฉบับที่เสนอโดยพรรคประชาชน พรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทย ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมนะคะได้มีมติรับหลักการ สอง ฉบับ คือของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทย พร้อมตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ สี่สิบสาม คน โดยกำหนดให้ร่างของนายผลิตวัชระสินธุ สส พรรคประชาชนเป็นร่างหลัก ด้วยคะแนน สามร้อย เสียง ขณะที่ร่างของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เสียง นายบวรศักดิ์อุวรรณโน รองนายกรัฐมนตรีนะคะได้ชี้แจงถึงกรอบเวลาหรือว่าไทม์ไลน์การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่าอยู่บนพื้นฐานของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ เอ โดยเสนอให้สภาลงมติวาระสามในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ เพื่อให้สามารถจัดประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณการจัดทำประชามติที่ต้องใช้งบประมาณครั้งละราว หกพัน ล้านบาท พร้อมกันนี้ที่ประชุมค่ะยังได้หารือถึงประเด็นการพิจารณา เอ็ม โอ ยู ไทยกัมพูชา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยนายชนกชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการได้เปิดเผยว่ากำลังสรุปข้อดีข้อเสียและผลกระทบจากการยกเลิกหรือไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวเพื่อเสนอเข้าสู่วาระการพิจารณาของรัฐสภาในลำดับต่อไปโดยในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะก็จะมีการประชุมหารือต่อทำเนียบรัฐบาลโดยนายบวรศักดิ์อุวรรณโนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง